ครับตัวนี้เป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของรถกระบะนะครับ อันนี้เป็น Isuzu Dmax ปี 2020 แบตจะเปลี่ยนจากแบตสูงเป็นแบตขั้วจมแล้วนะครับ ถอดเหล็กคาดก่อนนะครับ เหล็กคาดจะมีหลักยึด2ตัว นี่นะครับ อันนี้ดับเครื่องเปลี่ยนก็ถอดขั้วลบก่อน แล้วก็ถอดขั้วบวก นี่เป็น Dmax เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ ยกแบตออกได้เลย ซ่าขั้วจม 75 แอมป์ตัวนี้ ขนาดจะเท่ากับลูกที่ติดรถมานะครับ เวลาใส่ให้ใส่บวกก่อน ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับตัวนี้ จากนั้นใส่ขั้วลบ ก็ใส่เหล็กคาดกับสกรูยึดนะครับ Dmax รุ่นใหม่ปี 2020 ก็จะใส่เป็นขั้วจมแล้วนะครับ แบตจะเตี้ยกว่า ในรุ่น Dmax รุ่นเก่าๆนะครับ ก็เรียบร้อยเดี๋ยว ลองสตาร์ทดูนะครับ น้องลองสตาร์ทดูครับ <laughs> ติดเรียบร้อยนะครับ Isuzu Dmax เครื่อง 3,000 ปี 2020 ใส่แบตเตอรี่ Maintenance Free ของ Yuasa รุ่น DIN 75 อันนี้ขั้ว L นะครับ จะเป็นแบตขั้วจมนะครับ ครับเรียบร้อยดีนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตรถคันนี้ครับ สวัสดีครับ